สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพันธุ์เป็ดไข่ให้แก่ตัวแทนราษฎรตามแนวชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขง จังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญ
พิธีรับพระราชทานพันธุ์เป็ดไข่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานพันธุ์เป็ดไข่ให้แก่ตัวแทนราษฎรตามแนวชายแดนไทยลาว ริมฝั่งแม่น้ำโขง ด้านจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดอำนาจเจริญ ณ ที่บัญชาการกองกำลังสุรนารี อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี พันเอกไมตรีสุวไกรรองผู้บัญชาการที่บัญชาการกองกำลังสุรนารี เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพันธุ์เป็ดไข่จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้แก่ตัวแทนราษฎรตามแนวชายแดนไทยลาว ริมฝั่งแม่น้ำโขง ด้านอำเภอเขมราฐ อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี และอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญโดยมีตัวแทนราษฎรในพื้นที่ดังกล่าวจำนวน ยี่สิบหก ราย มารับพระราชทานพันธุ์เป็ดไข่จำนวน สองพันสามสิบ ตัว ไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่จำนวน สองร้อยสาม ครัวเรือน สำหรับพันธุ์เป็ดไข่พระราชทาน ซึ่งขยายพันธุ์จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อให้ชาวบ้านได้เลี้ยงไว้ เพื่อบริโภคในครัวเรือน เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และสามารถขยายพันธุ์ไว้เลี้ยงในรุ่นต่อไปโดยตัวแทนราษฎรที่เข้ารับพระราชทาน ต่างรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้